โอเคเป็นแบบนั <t <t ้นโอเคเป็นแบบนีวันนี้ต้องไปเรียนอะไรกันล่ะไปเถอะไปไปนะไม่ไม่ได้จะมหวงหาอะไรกันมาละก็เอ่อ ดูยังไงเราไม่ได้เป็นดีหรอเขราราเป็นหลังกมากเลยเราเลือกคนรักกันจะไปจริงนะไปหน้าจะไปจริงนะพี่หลวงพ่อได้ไหมครับต่อไเราเที่ยวกันาดีเราเที่ยวอนะอะไรเที่ยวอะไรเรือเป็นหลวงพอ